สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการเล่นที่เรียกว่า Target Note นะครับ ก็ตรงตัวกันเลยนะครับ Target ที่แปลว่าเป้าหมาย ก็เป็นโน้ตตัวเป้าหมายที่เราอาจจะวางโครงร่างไว้ก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น Improvise หรือว่า Solo ในคีย์ C นะครับ ผมอาจจะวางโครงไว้ว่าจะใช้ pentatonic major แล้วกันนะครับของ C ก็จะมีโน้ต C D E G แล้วก็ A นะครับ แต่ว่าผมเลือกมาเล่นฟอร์มนี้แล้วกันเป็นโน้ตเป้าหมายที่เล็งไว้นะครับ มีตัว C ตัว A อ่ะไล่กลับนะครับ ตัว G ตัว E แล้วก็ตัว D นะครับ อาจจะเพิ่มตัว D เสียงสูงไปด้วยสักตัวนะครับ ก็จะเป็นนะครับ เอาเอาแค่สามเส้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไล่ไปไล่กลับ อ่าอันนี้คือ target ที่เรา ตั้งไว้นะครับว่าเราจะเล่นตรงนี้แหละเป็นโน้ตห้าตัวประมาณนี้แหละนะครับ แล้วทีนี้เราลองใช้สิ่งที่เรียกว่า chromatic นะครับ ก็เป็นเป็นวิธีที่นิยมมากนะครับ ก็เรียกว่า chromatic approach ก็เป็นการเกลาเข้าหาอีกโน้ตหนึ่งโดยใช้ chromatic นะครับ ยกตัวอย่างเช่น จากตัว D ใช่ไหมครับ ไปตัว E ผมก็ใช้ D แล้วก็ D sharp เป็นตัวเชื่อมครับ แล้วก็ค่อยไป E ทีนี้พอไปสายสองจาก G ใช่ไหมครับ เช่นกันครับ ก็ใช้ G sharp เกลาเข้าหาตัว A นะครับ เสร็จแล้วไปสายที่หนึ่งนะครับ โน้ตตัว C แน่นอนครับ C sharp เกลาเข้าหาโน้ตตัว D เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ จากที่เราเคยเล่นแค่ ก็กลายเป็น เห็นไหมครับ ทีนี้เวลาเราเล่นจริงเราก็อาจจะเอาไปไปประยุกต์ใช้นะครับ เช่นเริ่มจากสายสองก่อน แล้วค่อยไปสายหนึ่งอะไรเงี้ย ขึ้นมาสายสาม นะครับ ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเล่นถอยหลังก็ได้นะครับ ก็คือว่า แทนที่เราจะ เกลาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ถอยหลังลงเป็น D D flat แล้วก็มาเป็น C นะครับ นี่ จากขึ้นนะครับเป็นลง ตัวนี้สามารถเล่นได้เลยนะครับก็เพราะว่าตัว chromatic ก็อาจจะให้อยู่ไม่นานมากให้อยู่แป๊บเดียวนะครับทีนี้เราอาจจะเอามารวมกันนะครับเช่น มีขึ้นแล้วก็มีลงบ้างเช่นสายสองอาจจะเป็นขึ้นนะครับ สายหนึ่งอาจจะเป็นขาลง กระโดดไปสายสามอาจจะเป็นขึ้น สายสองกลับมาลงอีกครั้งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับเช่น เห็นไหมครับก็เป็นวลีที่ สวยๆได้เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับถ้าใส่สปีดก็อาจจะ ได้เลยใช่ไหมครับโน้ตแค่ห้าตัวแต่เราแต่ว่าเราเพิ่มเข้าไปนะครับอ่าทีนี้อาจจะเล่นแค่ครึ่งเสียงแบบนี้ก็ได้นะครับเช่น ไป A ใช่ไหมครับ C ไป A แล้วเราก็เล่นแค่ G sharp ไปเลยไม่ต้องผ่านตัว G นะครับ ไปตัว E ก็เล่น D sharp เลยครับ นี่ ก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นวิธีแล้วก็เป็นไอเดียในการเล่น Target Note นะครับแล้วก็เอามาผสมกันกับสิ่งที่เรียกว่า chromatic approach นะครับยังไงก็ลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูนะครับสำหรับการ solo improvise ในการเล็ง Target Note ไปก่อนสวัสดีครับ